เออ จะว่าไปที่ฉันพูดถึงเกี่ยวกับอันได ฮะ แสนนายเห็นไหม เออ เนียนไหมนั้น เออ อะไรเหรอ แสน โอ้ my god นั่นมัน มนุษย์ใช่ไหม เออ เอาจริงๆนะ ฉันคิดว่านั่นมันคือหิน โอ้ เฮ้ยและที่อยู่ข้างหน้าหินนั้นมันคืออะไรล่ะ โอ้ my god นั่นมันมนุษย์เหรอ ใช่ โอ้ my god แสน ในที่สุดฉันก็ทำได้ อันใดจะต้อง ฉันจะ ฉันจะต้อง ดัง โด่งดัง โด่งดังที่สุดในโลกใบนี้ แอม แอม มนุษย์ เธอจะผ่านที่นี้ไปไม่ได้ ฉัน papyrus ผู้ยิ่งใหญ่ จะหยุดเธอเอง ฉันจะจับตัวเธอ เธอจะต้องถูกส่งไปที่เมืองหลวง แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อนะ